นะคะเขาได้หมดนะคะ
ทำไว้
แต่เด็กนักเรียนบางทีก็ชอบนะครับ
นั่นไง ก็อย่าเด็กมากนะ
แอบจิกเพื่อน
มันไม่โอเค
เดี๋ยวจะเข้าข้อหาพรากผู้เยาว์นะ
ข้างๆแล้วว่ะ เออแอบจิกเพื่อนข้างๆแล้วอ่ะตายแล้วเราก็
เออนั่นน่ะสิ แล้วนอกจากเรื่องความรัก
น้องๆสอรอเหรอสอรอ
สอรอ
โรงเรียนอะไรครับ สตรีวัดระฆังจิงเกิลเบลคอนแวนต์
จริงเป็นคอนแวนต์ใช่ นอกจากเรื่องสาวๆแล้ว
ครับ
ยังมีผลงานเพลงด้วย
ผลงานเพลงก็มีครับตอนนี้อ่าที่ผ่านมาหลาย ๆ คนอาจจะเคยฟังสดก็มีกับบอย
อ่า
ค่ะ
โกรธไหลย้อนรักหมุนติ้วอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่แล้วนะครับใคร
อืมอืม
เพลงมา
ที่ยังไม่เคยฟังก็อยากให้ไปหาฟังชื่อเพลงติ่งอ่าถูกต้อง
ติ่งอ่าน้องรู้เลยอ่ะ
ติ่งนะครับ
ติ่งไหมลูก ติ่งไหมคะ
เคยดูแล้วใช่ไหมเคยดูแล้วใช่ปะ
ไปดูหรือยังลูก
ดูแล้วนี่
แนวเพลงเป็นยังไงสนุกสนานเหมือนเดิม
มี สนุกสนานเหมือนเดิมครับมีท่าเต้น
เหมือนเดิม
MV นี่อยากให้ไปดูกันครับ
ไหนลองซิ
โอ้โห ท่าไหนนะ
วันนี้เขาเป็นแค่ติ่ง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 
นั่นไง
เดี๋ยวเราฟังดีกว่าวันนี้จัดให้
ฉันว่าดัง
เอามีจัดด้วยมีจัดใช่ไหมวัน
ฉันว่าดังเพลงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จัดให้ครับมีมีในช่วงมินิคอนเสิร์ตครับผม
เนี้ย อ๋อ
อืม
อย่างนี้นี่เองนะคะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า บอกกันนิดนึงนะคะว่านอกจากละครเราก็มีเรื่องมายานางฟ้า
อืม
อ่า
ใช่ครับ มายานางฟ้า
แล้วก็มีพระเอกนี่ก็คือคุณไม้แสดงคู่กับป๊อปปี้นะคะกำลังออกอากาศอยู่เลยวันจันทร์ถึงพุธแล้วตั้งใจฟังกันดีๆเดี๋ยวเรามีคำถามด้วย
ใช่
อ่า
ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามไม่เท่าไหร่ใครมีโบรชัวร์ทรูนะคะไปเลยค่ะ มีไหมคะ True4U ของเราค่ะไปรับโบรชัวร์ก่อนเลยนะคะ
รับโบชัวร์ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำถาม
เดี๋ยวเรามี ใช่
มาถามกันให้ร่วมสนุกแล้วก็ชิงของรางวัลกันนะครับผม
ได้ใกล้ชิดน้องปอด้วยนะบอก
ถูกต้องครับ
ได้ใกล้ชิดรับจากมือเลยใช่ไหม
ใช่ ถ่ายรูปคู่ด้วยเออ
อ่า
ตอนนี้ต้องหยิบโบรชัวร์แล้วก็อ่านข้อมูลให้แน่นนะครับผม
ใช่แล้วค่ะไปรับโบรชัวร์ด้านหน้าได้เลยนะคะ มาบอกกันต่อเลยดีกว่าว่า
อ่า ด้านหน้านะครับ รับเลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะละครมายานางฟ้าของเรานะคะ
ฝั่งนู้นนะครับ
ก็กำลังออกอากาศอยู่วันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ
อ่าจันทร์ถึงพุธนะครับจำนะจำ
ใช่ค่ะพระพฤหัสและศุกร์ยังมีซีรีส์แนว comedy ที่น้องเก้าสุภัสราหรือว่าน้องเก้าวอโมแสดงคู่กับเต่า AF8
ครับผม
นะคะยังมีกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะแสนดีเดอะซีรีส์พร้อมกับทีมนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบเลยนะคะ คุณออมออกไปแล้วคุณตองนะคะ น้องนานน้องหงหยก AF คุณปุ๊กมนตรีและอื่นๆเยอะมากนักแสดง
ใช่ครับ
แล้วก็รอติดตามผลงานน้องปอด้วย
คุณภาพ ใช่แล้วค่ะ
ครับผมหนึ่งธันวาคม
อ่า
แล้วก็
ชื่อเรื่องมนต์เจตพูด
ต่อไปก็ไม่รู้จะมีกระแสคู่จงคู่จิ้นอะไรหรือเปล่าเนาะ
อ่
ไอ้
ไม่
า
รอดูหนึ่งธันวานะคะ
ธรรมดาเออ
ได้ดูแน่นอนนะคะ